ขากัก
โอ้หานี่เลือดพี่น้องครับเบิ่งเด้อ
นั่นนั่นเห็นปะ
อยู่อยู่ระยองครับ
อ๋ออยู่ระยอง
ระยองในจังหวัดใดครับ โอ้บรรยากาศทงหน้าคิดฮอดทงหน้า
ครับ
เดินทางมาหาป่าวิชัยพี่น้องเห็นบรรยากาศบ่คุณคุณ
โอ้ตรงหน้าเขากำลังเขียว
เขากำลังเขียวงาม พี่น้องเคยเห็นบักไข่ผำบ่ครับ มันแมนบ่ป่านี่
แมนอยู่บ่
ป่าเคยมาใส่เบ็ดใส่หยังบ่นี่
โอ้ใส่ครับใส่เมื่อตอนตอนนั้นน่ะ มาหาเขียดแถวนี้แหละ
เฮ้ย
อีด ไอ้ ยุ่งเทพได้ฝากเขียดไปให้พี่น้องไทยบ้านกิน
โอ้ยพูดอะข้างๆก็เป็นนักฟุตบอลครับ
ข้างๆนี่คือสนามฟุตบอลโจ้
ผู้ใดนะนะ
โอ้ยโจ้บ่ โอ้ย
นี่
ว่าสิมาเตะบอล
บ่บ่ต้องเตะบอลเนี่ยมาเฮ็ดกินก้อยน้ำกัน
พี่น้องครับต้อนรับโค้ชโจ้ครับพี่น้องพี่โจ้หาลาครับพี่น้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่สิพาไปเฮ็ดก้อย บ่ต้องเตะดอกบอลบ่ต้องเตะเฮ็ดก้อย
กินเป็นบ่เป็นก็สิลองเบิ่งนั่นล่ะ
เฮ้ยกินก้อยซะก่อน
มื้อนี้เขาสามคนสิพาพี่น้องมากินกลางทุ่งนาอย่างที่บอกครับพี่น้องกินเป็นบ่เป็นอ่ะ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาวันนี้ได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมยาม เขาเรียกว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เฮาที่ให้ความเคารพกันในวงการโอ้บ่ว่าสิบันเทิงหรือว่าวงการฟุตบอลนะครับพี่น้องครับป่าวิชัยครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
เอส ซี พี
ครับ
Thailand Channel
ครับ
Channel
อ่า
พี่น้องคุณจะจำได้ครับนักฟุตบอลทีมชาติไทยผู้ที่พาทีมชาติไทยโอ้โหไปไกลแบบหลายๆหม่องหลายๆประเทศเขาว่าจดจำได้ปะครับจ้าฮาโหลครับพี่น้องครับ
โจ้ห้าหลา
เฮ้
สวัสดีครับสวัสดีป่าวิชัยด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
เป็นเกียรติเป็นสีมากๆเลยมาพอกันในรายการสแต็กแดกตับนี่แน่นอนก็ต้องกินตับเนาะป่าเนาะ
ครับ ครับครับอยู่โรงงานป่าอยู่นี่แล้วก็อันนี้สนามบอล
ครับ
อ่า แล้วก็ถนนหาไทยราช หาไทยราชเรียบทางด่วนเรียบมอเตอร์เวย์กาญจนา
ครับ
อ่า
แล้วโค้ชโจได้มานี่บ่อยบ่ครับ
มาหาเราดูครับ
มามาเตะบอล
มาเตะบอลมากินเขามาอย่างโอ้ย
อ่า
ที่กัน
มาเรื่อยๆ
เคารพเคารพเคารพ
เคารพ
พี่ชายที่เคารพ
บ่ได้เตะแล้วบ่ได้ชวนกันไปใส่ต่อ
เอ้ย
อันนั้นก็โอ้ย
ไอ้อะ
ให้ผมเป็นคนเห็ดแก้ว
แม่นครับผม
เจียว
เฮ็ดให้มากินเลยนะ
เออ
ถ้ากินบ่ได้ล่ะ
กินบ่ได้ก็เทลงน้ำครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองมึงลองมึง
เลย
อย่าอย่าไหลนะ
ลองมึงลองมึงพี่น้อง
โอเคโอเคพอแล้ว
เฮ้ย
พอพอพอสุดเลยกันมันมีเพชรหลายโพดปะ
เออใช่ไหม
ผมเลยฮะผมเลยใส่นิดนึงนะ
อีกนะอีกนะ
เอาอีกทีอีกที
อีกนะ
เฮ้ย
เอาเพียเพีย
อันนี้เพีย
กินบ่ได้ก็กินได้ก็กินกินบ่ได้ก็ต้องกิน
เพีย
เพีย
นะเพียกับเพียนี่ละนี่ละยี่เพียนี่ละ
พี่น้องครับโอ้ดีใจครับระดับ โอ้หลายเลยหัวหน้า
เอาอีกที
หลายเลย
เอาอีกบ่
หลายเลย
ฮะ
อีก
เอาดี
เอาเอาดีๆอยู่แล้ว
เทเลยเทเลย
เทเลยเอาอีก
ๆพอแล้วพอแล้วเอาอีกดิ
โอ้ยน้ำบ่มี
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาอีก
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
พอแล้วมั้ง
เอาอีกมันหน่อย
เอาอีกดิ
เอาหลายๆเลยเทเลย
เทโรดไปยัง
เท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 อีกหน่อย
เอาอีก
โอเคบาดนี้
เดี๋ยวให้ผมปรุงคือเจ้าสิปรุงเองดีโอ้ยพี่น้องครับ
ครับ
บอกกันบ่ได้มีบรรยากาศแบบนี้เนาะทงไห้ทงหน้าเฮา
โค้ชตอนนี้อยู่ทีมไหนครับโค้ชครับ
อยู่บ้านค่ายครับบ้านค่ายอยู่ในเตดเด้อทีมทีมที่แชมป์ที่สาม
บ้านค่ายอำเภอไหนบ้านค่ายบ้านค่ายอำเภอไหน
อยู่อยู่ระยองครับ
อยู่ระยอง
ระยองนี่จังหวัดใดครับ
มันคือบอก
ไปเป็นโค้ชอยู่บางค่ายเนาะ
แมนครับ
เมื่อก่อนนั่นนี่ก็อยู่ขอนแก่น
ขอนแก่นอยู่ครับผม
อันนี้คืออะไร
อันนี้คือ
ดีดีใช่ไหม
สำหรับคนบ่มีดีครับพี่น้องจะใส่เข้าไป
สิได้เป็นคนดี
คนมีดีครับ
เอ้าผมลำๆเนาะเดี๋ยวใส่ผิด
เอาใส่รถเอา
เปี้ยรถละเนาะ
โอ้น้ำลายไหลโอ้ย
ฮีโร่ของเฮาพากินตับครับมื้อนี้ครับ แต่เด็ดตับ
อดบ่ได้เว้ยนับพอกัน
ปลาล่ะครับปลาน้ำที่ยี่ห้อของปลานี่มีขายอยู่ไสครับปลาครับ
มีขายอยู่บุรีรัมย์ครับ
โอ้บุรีรัมย์ใครสิกินก็ต้องไปกินบุรีรัมย์บ่ครับ
แม่นครับอยู่นี่ก็กินได้ครับเอามาอยู่
อีหลีล่ะ
แม่นครับนี่
ขออนุญาตซิมได้ไหมซิมซิมน้ำจิ้มได้ไหมพี่
ซิมดูซิมดูนี่ครับวิถีชีวิตขอโทษขออภัยพี่น้องคนบ่กินดิบเด้อครับเด้อนี่เป็นความชอบของไผของมันล่ะกะเป็นวิถีชีวิตของวัฒนธรรมการกินพี่น้องชาวอีสานเฮาสูตรเล็บรุดครับเล็บรุด
เป็นไง
เล็บรุดคือกินแล้วมันแสบแล้วแก้วมันติดมือดูดดูดดูดนิ้วเบิดมือ
อ่าเล็บรุดเลย
จนเล็บรุด
จัดไป
โอ้ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
นี่เวลาห้องสิครับพี่น้อง
อ่าเอามา
จังใดบาทเนี่ย
เอ้ย
นี่ครับพี่น้อง
เอา
เอา
ให้กินน้ำเลยหันแต่มึง
ลองเบิ่ง
โอ้แซ่บเลย
แซ่บ
แซ่บมันแซ่บ
สู้นะ
นี่
นี่อ่ะซอยจุ
โอ้ยลุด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 เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยขากัก
โอ้หานิ้วเรื่อง
พี่น้องครับเบิ้งเด้อเบิ้งพี่น้องเบิ้งเบิ้งพี่น้องเบิ้ง
เอาโคตรเฮา
ใส่ผักหน่อยป้าบหลดแซ่บแซ่บแซ่บ
การมานี่ได้การ
เบิ้งหน่อยเนาะ
พี่น้องครับ
เพิ่นคือได้ใส่สองงามแต่
โอ้
เฮ้
เฮ้ยนี่ไงมาเลย
ใส่งามคนเดียวแท้
เจ้านี่
พี่ใส่บ่พี่ได้ใส่บ่นี่
เฮ้ยคือกันกับนี่
อย่างนี้เขาเอิ้นอย่างนี้
เจไฟครับเจไฟ
คนรุ่นใหม่ต้องใส่
เจไฟ
เย็นบ้างนะ
อยู่หน่อยอยู่หน่อยเนาะ
คนรุ่นใหม่ต้องใส่เจไฟ
ใส่แล้วหุ่นดีไหมหุ่นดีไหม
ใส่แล้วแข็ง
ฮะ
อะไรแข็ง
ร่างกายแข็งแรง
ร่างกายแข็งแรง
พอไปเล่นบอลไปเข้าสนามไปเล่นกีฬา
กำลังจะบอกพี่น้องทุกคนนะครับว่า ตอนนี้โค้ชโจ้เขาทำเป็นกางเกงแบบเป็นกางเกงแบบใส่ได้ทุกที่นะโค้ชนะ
ทรงสปอร์ตครับ
ทรงสปอร์ตเออเออเป็นยังไงเป็นยังไง
แนว แนวกีฬาแนวกีฬา
ครับ
ผ้ายืดใส่สบายครับ
อ่า
นี่เห็นไหม
ก็ถึงบอกว่าใส่แล้วแข็งไง
โอเค
อ่า
พีทเป็นแบรนด์ของผมเองเป็นแบรนด์ของผมเอง
ทำเองมีโรงงานเองด้วย
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โหแล้ว
ควบคุมการผลิตเอง
ควบคุมการผลิตเอง
ทุกอย่าง
คือถ้าเป็นแฟนคลับของของพี่โจ้เนี่ย บอกมาบอกว่าสิหน่อยบอกมันว่ามาขายของหรอกแต่ว่าผมผมใช้แล้วผมก็ผมก็มักใช้เที่ยวใช้อย่างใด
อืม ครับ
ใครเป็นแฟนสนใจซื้อได้อยู่ไหนครับ
Facebook สรายุทธชัยคำดี
เฟซบุ๊กสรายุทธไทยคำดี
หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ห้า ศูนย์ โทรมาได้เลยครับเบอร์ผมเอง
ขึ้นให้นะครับเอาไหมนะครับ
อ่า ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ห้า ศูนย์ ครับ
นี่เป็นกางเกงแบบใส่ได้ทุกที่นะครับคุณน้องครับมีหลักมีหลายขนาดด้วยนะครับ
ฝาก ไอ จี ด้วยพี่ฝาก ไอ จี ไอ จี ไอ จี เอ่อ เจ ไฟ underscore official นะครับ แล้วก็โจไฟยัดนะครับ
นี่
ทักมาได้เลย
โอ้คุณอ่ะ
คุณนะ
โอ้ยคุณอ่ะ
นี่ สูตรนี้ นี่
พีดอันนี้อันนี้เนี่ยป่ะครับนี่เนี่ยก็เนี่ยก็
สามสิบปี
นี่จัดสามสิบปีนะ
อืม
ผ้าผ้าขี้ริ้ว
ริ้ว
ริ้ว
สูงสุดเลย
อย่างสุดยอด
สุดยอด
ขอบคุณพี่โอ้ยผ้ามากินจริงๆเนาะ
เนื้อของเราสด
แมนแมน
ป้าพี่น้องฮีโร่ของเฮาบ่คิดว่าฝันเพิ่นสิกินเนี่ย ซอยจุน้ำเด้
อ๋อผมคน ผมคนอีสานเลยครับ
อีหลีบ่ครับจังหวัดใดครับ
โอ้ยอยู่ขอนแก่นน่ะเนาะ
คนจันทร์จังหวัดไหน
เฮ้ยมาอีกแล้วขอนแก่นจังหวัดเบิ้งครับแซ่บอีหลีเดี๋ยวเดี๋ยว
โชว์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 นะ
โอ้ยเบิดอยู่หันเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
ขออนุญาตขออนุญาตใช้ช้อน
ช้อน
ขออนุญาตใช้ช้อน
ช้อน
ช้อน
อ๋อพี่ต๋องเลย
ตองเรือตองก็มาด้วยนะเนี่ย
อืม
โอ้ยคักคัก
เที่ยวของลำลำเนาะพี่เนาะ
ครับขนาดบ่ใส่หัวเลยเนี่ย
อืม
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 ปลาจกข้าวเหนียวป่ะ
นี่
เสื้อของมันอือป่ะ
มันต้องสิอ่านี่ เดี๋ยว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 โอ้ยก็ตัวใหญ่ครับได้ใจแต่ว่าโอ้ย
ธรรมดาด้วยเนี่ย
อร่อยมากอร่อยมาก คือ
ฮะ
เจียวนี่ต้องขมอำลำจังหน่อยเนาะพี่นะมันมันถือกันครับไอ้ข้าวซอยจุ
อื ม
โอ้ยปลาคือกินได้ใจวะ
ขออนุญาตเด้อ
เฮ็ดหรือจังใดนี่คือซีดครับเนี่ย
โอ้ย
มีแห้ง
แซ่บ
โอ้เสีย
แซ่บอืม
เฮ้ยเนาะ
ใจเรื่องอะไรฮะร้องห่มร้องไห้กัน
นั่นเห็นปะ
สักหน่อยสักหน่อย
กินเหล้างานดองแฟนเจ้าของกำลังสิเข้าหอ นะ คือโพดแทนอเสียงคนเอิ้นขวัญบ่เศร้า เอ้ บ่เด้อเด้อผู้เบิ่งก็ได้
สดสดสด
ป๊าดเด้อ คือเดืองคักแต่วะมองนะเนื้อไหม มาดินี่นี่นี่ต้องจังซี่โจ
ขอบคุณบีหลายๆเด้
นั่นเห็นว่าต้องแบบนั้น
อพามากินสิครับเบิดอยู่หั่น
เนี่ยต้องแบบนี้แล้วก็ เฮ้ยเห็นไหม
กวดเลย
เออเดี๋ยว
อืม โค้ชนี่เคยเฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่ครับอยู่บ้าน
เคยครับอยู่บ้านเว้ยไทยไทยนานี่แหละ
คือลูกเขาไร่นาเฮามาก่อนแม่นบ่
แม่น
ขออนุญาตถามแหน่ เพื่อพี่น้องเป็นขวัญใจแต่ว่า โค้ชเข้ามาช่องเรื่องเล่าของฟุตบอลแรงเลยครับ แบบยาวบ่
กับ โดยที่เฮาอยากเป็นนักฟุตบอลทีมชาติอะเนาะ
ครับ
ตะกี้ก็มักไอ้พี่ตุ๊กปิยพงษ์อะนะ
ฮะ
แต่เห็นเพิ่นแบบว่า ด้วยด้วยเราชอบกีฬาอยู่แล้วแล้วโดยเฉพาะกีฬาฟุตบอลไง
อืม
กับกับไปเบิ่งเพิ่นเบิ่งหยังในที่วงทีวีอยากเป็น นักบอลทีมชาติอยากเดินตามความฝันคือคือเพิ่นจังซี่นะก็เลยก็เลย มักฟุตบอลมาแต่แต่ไหนแต่ไหนแต่แต่แต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว
ฮะ
แล้วก็มีปิยพงษ์เป็นไอดอล สุดท้าย ก็คือ เขามาเป็นนักบอล เอ่อสโมสร เดินตามความฝันของเจ้าของจนจนมีทุมีซุซุมื้อนี้ครับหมายถึงว่า
โอ้
มีโอกาสติดทีมชาติมีโอกาสมีชื่อเสียงเป็นสโมสรจังซี่นะ
หลักการแบบว่าขอขอคิดในชีวิตเลยเวลาเขาต้องปฏิบัติเฮาเพื่อเป็นวิทยาทานให้พี่น้องเด็กน้อยรุ่นใหม่ๆเพื่ออยากมีก้าวตามทางพี่โจ เขาต้องเป็นคนอย่างไรครับ
คือจริงๆนักฟุตบอลเนี่ยมีอย่างเดียวคือต้องมีวินัย ต้องมีวินัยแล้วก็ต้องเป็นคนที่ เอ่ออดทนแล้วก็หมั่นฝึกซ้อม มันเป็นเรื่องเรื่องเรื่องธรรมดาเรื่องปกติอยู่แล้ว
ระเบียบวินัยสำคัญเลย
ครับสำคัญมาก
ถ้าเก่งขนาดไหนถ้าไม่มีเรื่องพวกนี้นะ
ไม่ได้
อ๋อ
ไม่ได้ไม่ได้แล้วก็สำคัญคือต้องเชื่อฟังผู้ฝึกสอน
ครับ และ
แล้วก็สิ่งสำคัญสุดๆคือต้องเป็นคนที่มีความอดทนสูงมาก ถึงจะก้าวผ่านตรงนี้ไปได้ เนาะ
บทบาทผู้เล่น ตอนนั้นกับตอนนี้มาเป็นผู้ควบคุมทีมเนี่ยมันต่างกันมากไหมครับบ
มันต่างกันดิครับ
ต่างกันปะ
ครับตอนตอนเป็นผู้เล่นเนี่ยคือเฮาเฮารับผิดชอบเจ้าของตัวคนเดียว แต่ตอนเฮาเป็นโค้ชเนี่ยเฮาต้องดูแลเบิดทุกอย่าง
อ๋อ
คือคือต้อง ต้องควบคุมหมดทุกอย่างต้องเบิ่งเบิ่งทีมเบิ่งหยังทุกอย่างเบิดเลย คือตอนเป็นนักเตะนี่คือเราจะทำอะไรก็ได้อยู่คนเดียวอะไรเงี้ยคือลงไปซ้อมในสนามคือเรามีหน้าที่คือลงไปเตะ
อืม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  ฮะ
แต่ตอนนี้เราเป็นโค้ชเราต้อง control ทุกอย่างหมดเลยต้องสอนต้องใส่แท็กติกต้องเอ่อ มีวิธีการแนะนำของให้ให้กับนักเตะ ประมาณนี้
อย่าเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากกับเตมา
ครับ
โค้ชเป็นสอนเขาจังไหน
เอามา
บัดพ่อเขาเป็นโค้ช
มาถ่ายถอดต่อ
ก็ใช่ต่อต่อเห็นบ่
ถูกต้อง
อ๋อ
Okay.
อืม
ละลายในปาก
ฮะ
นี่นะ
อ๋อ
อืม
คักคักคัก
โง่เรียกตอนพี่น้องเด้เนาะ
อืม
เพิ่นสิอื่นน้ำลายน้ำ
<laughs>
โอ้เฮ็ดแจวได้การของเพิ่นอยู่
มันอยู่ของผมเพียจังหน่อยเนาะ
แม่น โอ้โอเคเนี่ยแซ่บแซ่บแซ่บ
มันยังคำลำ แต่เนื้อเนื้อเนื้อแบบ
เนื้อสดมากเลย
นิ่มมาก นุ่ม
โอ้ครับ
ๆ ว้าวอืม
อืม
แน่
มันก็สุดตอนนั้นแล้ว ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ค่ะ ถือว่าเป็นเกียรติไม่มีปงราชออนที่ได้มานั่งกินก้อยกินซอยจุข่าง นักฟุตบอลทีมชาติไทยและกับผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการที่เฮาเคารพนับถือต้องขอบพระคุณป๋าที่ ให้พามาเห็นบรรยากาศในกรุงเทพผมบ่ค่อยได้ไปเห็นจังซี่ได้ป๋า
ครับครับ
แล้วก็โค้ชโจที่มานั่งกินซอยจุน้ำกันฝากไว้น้ำอีกเทื่อนึงนี่นี่นี่ ขออนุญาตเถอะ
เจ ไฟ เจ ไฟ นี
บอกได้บอแล้วครับตัวเท่าไหร่ครับ
่
บอกเลยพี่น้อง
เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเอง
เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะครับปกตินะพี่น้องนะ
เดี๋ยว
เออ
คันซื้อหมองอื่นนะก็เจ็ดร้อยเก้าสิบ
อ่าถ้าซื้อสามตัวล่ะสั่ง
เจ็ดร้อย
ก็เจ็ดร้อยเก้าสิบ
สามตัวล่ะ
เก้าสิบ
แล้วสิบตัวล่ะ
ก็เจ็ด
เจ็ดร้อยเก้าสิบ
คนทำมาหากินบ้านเฮาใครเป็นแฟนคลับของโค้ชก็ฝากไว้ด้วยนะครับนี่นี่นี่
ครับ ใส่เราเทบอเทบอนี่เห็นบ่
เท่เท่ฝากเบอร์โทรอีกเทื่อนึงครับโค้ชครับ
ครับ ศูนย์แปดเจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งสามสี่ห้าศูนย์ครับพี่น้องครับ
เออป๋า
ถักมาเด้อ
ครับ
ฝากนะครับเพลงใหม่ของป๋าครับ
ครับ
บัก
เพลง
บักผู้บ่าวเก่า
บางหัวเก่าครับ
แล้วก็ติดตามดีต่อไปป๋าพอดีแต่งเพลงซอยจุให้ผม
ครับ
เออเอาอยู่ดีอยู่ดีไม่แห้งพี่น้องมือนี้ครับ
ซอยจุซอยจุ
ครับ
ก็ฝาก subscribe แล้วก็ฝากช่องของโค้ชโจ
ครับ
สุรยุทธ์ชัยคำดีแล้วก็ช่องป๋าชื่อช่อง
เอส ซี พี Thailand Channel
ฝากด้วยนะครับพี่น้องครับคนวันเฮาครับตุ่มห่วมกันไว้นะครับพี่น้องฮักกันอยู่ดีไม่แห้งสวัสดีครั
ครับสวัสดีครับ
บ